Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  block block block.
ก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกทิศทุกท่านทุกทางด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่องตัวตึงพระนครอีกเช่นเดิมนะ แล้วก็ยังถือเกมเมื่อกี้ที่บอกว่าหยุดเล่นไม่นะครับ ผมยังมาต่อเกมนี้ ใครยังจำได้ ใครที่ติดตามไปชมกันเลยว่าเกมนี้จะแตกหนักแค่ไหน Let's go กดทีละห้าบาทนะ อุ่นใจใช่เลย เออ คุ้ม เอ้า ได้หมุนฟรีเฉย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองสมัครยุทธใหม่นะ แล้วแบบเออ ก็มาดูกันว่าจะแตกไหม ถ้าไม่แตกก็ ซวยไป ไม่แตกก็ถือว่าโอเค แต่มันก็ไม่ยุ่งปั่นกันชิวๆนะครับ อืม เฮ้ย เลขเวลาสวยด้วย เป็นไงครับ อืม กูได้มาร้อยหนึ่งบาทแล้ว เกินปุยมุย ไม่รู้ไม่รู้จะพูดเลยนะ ผมแบบอื่นๆหน่อยอะ ทุกวันก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนี่หว่า เฮ้ย ได้ร้อยเจ็ดบาทว่ะ แกแบบ อืม เกินปุยมุย ไปต่อกันเลย กดไป ยาวๆนะเราอะ ขอสักสี่หมื่นหกก็ได้ เกมเนี้ย เกมไม่เกมได้ได้ได้เยอะแล้ว ไม่รู้นะครับว่าถอนออกไปเนี่ยมันจะเอาไปซื้อรถหรือว่าไปซื้ออะไรดี <laughs> คือจะหลุดจะรั่ว กูไม่ได้มาทำ challenge ดาวน์รถด้วยเนี่ย หาตังเข้าบ้านเลยเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย เอ้ย เจ็ดสิบหกบาทกูเอาอะ เบ็ดห้าบาท ใครคุ้มไม่คุ้มก็ดูอะไรกันเด้อ เกมเมื่อกี้รีบกดออกเลยนะ กลัวแบบ กดเยอะแล้วไม่เสียตังค์แล้วหัวร้อนอะไรเงี้ย ผมแบบถ้าหัวร้อนก็แบบทั้งวันทั้งคืนอะ เอาไปจนเบิดเงินอะไม่ได้อะ เฮ้ยแพนกวินมันเต้นอะไรไม่หมุนฟรีให้กูอะ อ๋อนี่มันหมุนซ้ำอยู่กูไม่ได้กด <laughs> คือจะหลุดจะรั่ว เฮ้ย สี่หมื่นหกแล้ว พอแล้ว แต่ไม่กูจะไปต่อ มาหน่อย เออ มีอีกไหม ผมปล่อยเมาส์นะ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย กูได้เจ็ดร้อยห้าสิบสองแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แปดร้อยแล้ว มานะ ยาวๆนะ สิบแปดบาท ก็เอาอะ ก็เอาหมดกับกูอะ ช่องเรามันเริ่มมูบโลภมากอยู่แล้วนะครับ ได้ เรามันเป็นแบบจำพวกได้ปั๊บถอดเลยอย่างเงี้ย เราเป็นวัยรุ่นข้าวหอมบ่อยอยู่แล้วนะ อืม เฮ้ย เก้าร้อยยี่สิบ อันนี้คือมันหมุนเองให้ผมนะ ผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เนี่ยที่ผมไม่ค่อยชอบกดมันได้ มันได้ก็จริงอะ แต่มันน่าเบื่อเหี้ย ใครจะมานั่งรอวะ ถามว่าได้ไหมก็ได้ดิ <laughs> สัตว์ก็ดูดิ แต่ผมเป็นจำพวกไม่อยากลองไง มันนาน โอเค สี่หมื่นเจ็ดปั๊บพ้นน่าจะพอเลยนะ กูยังไปต่อ กูมันรั้น โอเค ก็แค่นี้ดีกว่า เล็กสวยแหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องตัวตึงพระนครนะครับ โอ้ แม่มันยังไม่สะใจว่ะ เห็นเงินแล้วแบบร้อนรุ่มกระชุ่มกระชวย ไม่ไหวเลย อืม มา ได้ร้อยแปดสิบสี่บาทก็อืมก็ดี แต่แน่นอนครับช่องเรา มันสุดอยู่แล้ว ก่อนจากกันก็จัดแม่งเลย อือ อือ ให้มันคุ้มหน่อยกดไปสองร้อยอ่ะ มาอีก อือ เนี่ยผมบอกแล้ว มันเป็นสูตรนะ จำไว้ ผมจะไม่พูดว่าเป็นสูตรอะไร แต่ก็ไปจำเอาแล้วกัน ในคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำ มันเป็นสูตรลับนะ ผมจะไม่บอกสูตรนะเดี๋ยวว่าแบบมาหมดตูดเพราะสูตรเฮียกูไม่ใช่นะกูตัวตึงนะเฮ้ยฮัลโหล ลองไปเล่นดูได้ถ้าโดนแดกก็อย่าว่ากูเลย เป็นไง ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยากแฮกหรอกเอาตรงๆเลย จริงแต่ตอนนี้กูกอดอกแล้ว อืม ทำไมกูมันเฟี้ยวเงาะได้ขนาดนี้วะ อีกห้าร้อยไปจะได้จบจบ ห้าหมื่นอะซื้อเว็บสดเดี๋ยวคอยดูดิวาเวรู้จักวาเวปะ เอาวาเวมายกล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย กูได้สามพันเอาเหี้ยเงินกูขึ้นเป็นห้าหมื่นเอาเฮ้ย เฮ้ย กูกดเบ็ดสองร้อยอ่ะตาละร้อยสองรอบอ่ะ ขึ้นสี่พันสี่ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชม